สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่เจมอยู่ที่ร้านจิ๊นทอดป้าตือ เป็นครั้งแรกที่ได้มากินจิ๊นทอดป้าตือและกินที่สาขาบางแสนด้วยเป็นบ้านเกิดของพี่เจมเองพี่เจมเป็นคนชลบุรีแท้โดยตรงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอย่างนี้ป้าตือวันนี้ป้าตืออาจจะค่อนข้างเสียสติไม่รู้อาจจะ เพิ่งกลับมาจากบ้านพี่มิกเมื่อวาน7 โมงเช้าแล้วก็เขาบอกว่าเขาอาจจะไม่พูดดังนั้นวันนี้พี่เจมก็จะกินแบบ ASMR นะคะ น้ำปลาฝาชมพูนะคะป้าตือกำลังเท เหยาะลงไปในบนไข่เป็ดที่ต้มแบบออดันเต้และก็กำลังจะขยี้ค่ะแต่ก่อนจะขยี้นั้นป้าตือมีการจามนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดวันนี้เขาค่อนข้างสุขุมนุ่มลึกและไม่เล่นทั้งโลกครอบครัวฉันตัวฉันไม่มีอะไรกลางวันบ้านป่าพี่อ้อยกระท้อนก็ไม่เล่นกับสิ่งนี้แต่ฉันอยากรู้จริงๆว่าน้ำปลาแค่นั้นจะพอหรออยากได้อีกจัง แต่ปกติหนูเป็นคนกินเจหนูเป็นวีแกนป้าตือ วันนี้เราต้องพูดคนเดียวทั้งหมดเลยใช่ไหมโอเค หนูเป็นคนวีแกนนะหนูจะกินพวกผักก่อนกินลำบากมากเลยเนี่ย ป้าตืออันนี้ครั้งแรกอันนี้คืออะไรอ่ะ ป้าตือก็ไม่รู้นะคะเป็นเจ้าของร้านอันนี้ ใจเย็นดีนี่นะคะ ขอใส่เอฟเฟกต์เคี้ยวกรอบๆเหมือนพี่เอ กรอบมากเหมือน ป้าใส่ทั้งเปลือกปะอ๋อไม่ใช่ทั้งเปลือกแต่เป็นเอฟเฟกต์กรอบต่อไป เป็นไส้อั่วอันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เสียง ฝนตกคอยเวลาเคี้ยวปุ๊บ มันชุ่มฉ่ำยังมีความชุ่มฉ่ำเป็นอะไรที่ไม่แห้งเลยชุ่มฉ่ำเหมือนเสียงฝนตก กินอะไรต่อดีอะ ป้าตือวันนี้โอเคไหมนะหลายๆครั้งนะคะที่คนที่อยู่ในช่วงวัยทองแล้วก็กำลังก้าวผ่านไปสู่วัยชราเนี่ยก็จะต้องเผชิญกับ อาการหลายๆอาการนะคะไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ทุกคนอาจจะมองว่ากรอบซึ่งก็กรอบจริงแต่จะมีเสียงเอฟเฟกต์เหล็กด้วย <laughs> พี่เจมส์ขอทอดเพิ่มเป็นสูตรฟันแตกก็ อันนี้ชอบ หมูยออันนี้ขอเป็นเอฟเฟกต์แบบเด็ก Gen Z เขาทำกันเป็นเอฟเฟกต์ ว้าว มีใน TikTok search ดู Amazing Wow จานละหลักสิบป้า25 บาท อันนี้ทอด2 ตัว700 กว่าบาท <laughs> พอแกจะพูดฉะนั้นฉันพูด fake news ได้ คือวันนี้เหนื่อยอะเอาเด็กมาใช้งานอะบางครั้งอะ เราก็ต้องทำอะไรเพื่อชื่อเสียงตัวเองนะที่จริงอะหนูป่วยหนักมากแต่หนูต้องลุกจากโรงพยาบาลแล้วหนูด่าหมอเลยบะ หนูด่าอย่างนี้เลย หมอจะไปรู้อะไรล่ะ ป้าตือเลยนะเว้ย ฉันไม่เคยดังใน TikTok หรอเขาขอเจนโค้ด30 วันเรายังให้ แต่ถ้าป้าตือปฏิเสธไม่ได้ ก็ลองลุกหมอมาห้ามอะไรหนู ไม่เรื่อง หนูจะทำเพื่อชื่อเสียงจริงๆ พอ for popularity I have to be famous กินมะเขือไม่เป็น <laughs> เราก็กินมะเขือได้เนี่ย <laughs> หนูทำเพื่อชื่อเสียง